หน้าปกตินะสิวไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นขนาดผมเนี่ยโดนครีมโดนอะไรเยอะแยะของลูกค้าแม่ค้าที่มาจากผลิตภัณฑ์นะ ไม่มี ปกติ ว่าหน้ากูดีกว่าเดิมด้วยดูดิ เห็นไหมเชื่อจริงไหมดูดิ เนี่ยวันแรกที่ใช้ก็คือ แบนฟูแบนฟูเนี่ยเป็นวันแรกจำได้ว่าเป็นวันแรกที่ใช้แล้วล้างหน้ากันแบบจัดเต็มมากจำได้แบนฟูนะฮะแล้วก็ สบู่ของเยติ่งนะครับผมแล้วก็มีมาร์กหน้ามีครีมทามีเมื่อวานเจออะไรวะอสุจิปลาแซลมอนกูงงมากอสุจิปลาแซลมอน เฮียกูงงมากเกิดมาเพิ่งเคยใช้อสุจิปลาแซลมอนใส่หน้า ปกติเห็นแต่ใน หนังญี่ปุ่นโดนอสุจิใส่หน้าเฮ้ยอ๋อถึงว่าทำไมเขา เอาใส่หน้าอ๋อทำให้หน้าใส เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนั่นแน่ใครอยากหน้าใสบ้างนะ <laughs> คิดดีไม่ได้เลยดูสิดูสิคิดดีไม่ได้เลย คิดดี <laughs> คิดดีไม่ได้เลยคราวหน้านะครับผมจะเพิ่ม การไลฟ์สดเป็น 5,200 บาท <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้หยอกหยอกหยอกนะขึ้นทีขึ้น200คงรวยเลยสัตว์ <laughs> นี่แล้ว ก็มีแล้วที่สำคัญคือรีวิวเลยป่ะรีวิวผักกระเฉดรีวิวผักกระเฉดจ้ะแล้วเดี๋ยวมีอะไรรู้ป่ะปุ๋ยจ้ะกูต้องรีวิวปุ๋ยด้วยนะจ๊ะทุกคน ปุ๋ย แล้วมีคนส่งมารีวิวเลยรู้ป่ะเกี่ยวกับวิศวะการช่างการก่อการอิฐกูรับหมดนะนี่กูรับหมดเลยนะใครจะเชื่อ เมื่อวานรถเด็กเข้ามานะครับ เมื่อวานครีมทารักแร้มาร์กหน้าน้ำหอม มีผลิตภัณฑ์ของผู้ชายมีผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงและไอ้พวกบอกมาในไลฟ์โอ้ยอยากให้แท็กเป็นพรีเซนเตอร์กูไม่เห็นมีใครโทรมาสักคนเจ็ดแหมมอยากให้พี่แท็กเป็นพรีเซนเตอร์ครับเงียบกิ๊บพอไลฟ์เสร็จเงียบกิ๊บไอ้บาฮาเฮลไอ้ ปอกหยัง <laughs> ไอ้เหี้ยฮามาก สร้อยคอแม่งก็ฮา ไอ้เจนนั่นก็ปักจัดคือเข้าใจอะ feel แบบเฮ้ยมาแล้วก็ ลูกน้องไม่พร้อมเลยแต่เขาขายได้คือเขาขายได้เยอะมากเลยนะเขาขายได้เยอะมากเลยนะอย่าทักคือผมเวลาผมไลฟ์ขายแล้วสมมติว่าคนขายได้เยอะเนี่ยผมเลยว่าผมจะบอกแม่ค้าคนนั้นว่าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าขายหมดแล้วสมน้ำหน้าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแม่ค้าพ่อค้าแม่งต้องแพ็คเองเว้ยแล้วเวลาแพ็คเองอ่ะมันหัวฟูผมเลยสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า ชอบเวลา <laughs> พ่อค้าแม่ค้าขายของแล้วแบบเอ้าหมดเอ้าแล้วฉันจะทำยังไงในเมื่อฉันมีสองคนแล้วใครจะช่วยแพ็คสมน้ำหน้าแต่อร่อยจริงแต่อร่อยชอบเวลาพ่อค้าขายของได้เยอะนะครับมันเป็นความสะใจแบบจิตเล็กๆอ่ะสมน้ำหน้าอยากขายของ <laughs> อยากตอนแรก บางคนเนี่ย ขายไลฟ์เองเนี่ยได้ประมาณ10ออเดอร์อย่างเงี้ยเหมือน สบู่แบรนด์ฟูหรือว่าอะไรต่างๆวันนึงได้10ออเดอร์เจอ50 100 ไม่ไหวแล้ว หนูไม่ไหวแล้วพี่แท็คหนูจะตายแล้ว <laughs> มันเป็นความสะใจเล็กๆน้อยๆเว้ย สะใจเว้ยสะใจเว้ยวันนี้ไลฟ์ไหมครับวันนี้ไม่ไลฟ์ครับไลฟ์อีกที28ครับไลฟ์ที่28นะครับ ไลฟ์ที่28 28 29 30 31 1 2 4นะครับเดี๋ยวลองดู นะครับว่าผมจะไลฟ์รับรองสนุกแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใครเอาแล้วก็ ใครเอาพี่แท็คกลับมาไม่รู้โคจรมาพบกันนะครับ หัวเราะจนปวดท้องเราเน้นสนุกเธอเราไม่เน้นแบบไก่ยิงจังนะฮะไส้กรอกอร่อยมาก เป็นไส้กรอกอร่อยมาก เป็นการที่เมาลูกค้าเผาขนเป็นการซุบซิบ แม่แม่แม่นี่มาแล้วแม่ฮานี่เฮ้ยเป็นการแบบต่อหน้าเลยต่อหน้าเลยเอาเน้นสนุกจอยจอยจอยใครเบื่อเบื่อใครอะไรมาดูได้นะฮะใครมาดูได้ นะ จ้าง 5,000 เล่นเหมือน500,000เลยโอ้โหกะกูรวยเลยตอนเนี้ย ค่าน้ำค่าไฟค่าทีมงานเหลือกูไปบาทมันเย็ดแมม <laughs> คิวไม่รู้คิวยาวไหมไม่รู้ครับคืออยากจะบอกผมไม่คนเป็นคนไม่ดูคิวแต่รู้ว่าวันเนี้ย ต้องไลฟ์อะไรบ้างต้องไลฟ์อะไรบ้างนะครับต้องทำอะไรบ้างจริงๆ feel แบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาชมอ่ะผมขอแค่ให้ทุกคนอ่ะ กดหัวใจมาเยอะๆนะครับผมเวลาไลฟ์สดเพราะว่ามันช่วยเปิดการมองเห็นแล้วเวลาเราเห็นหัวใจขึ้นเยอะๆเนี่ยมันเหมือนกำลังใจในการทำงานเอ้ยเชี่ยคนดูเยอะแล้วก็กดหัวใจเยอะเพิ่มการมองเห็นน่ะคือเป็นคนไม่ใช่บ้าอะไรหรอกบ้ากดหัวใจอยากแข่งกดหัวใจชอบไปขิงคนอื่นเขาเห็นคนอื่นเขากดหัวใจได้เยอะๆแล้วเราอยากมีกดหัวใจเยอะๆบ้างเงี้ยเวลาไลฟ์สดอะนะไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องกดก็ได้แต่เวลาไลฟ์สดอะขอแบบขอกำลังใจแบบกดยิกๆอะเหมือนเวลาคุณซอยอะแค่นั้นพอจริงๆให้กดยิกๆๆๆแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องกดก็ได้เดี๋ยวค่อยกดตอนที่ผมไลฟ์สด กับขึ้นด็อกเตอร์ขึ้นอะไรเงี้ย นะขอแค่นี้แหละจะจดจะกดจนนิ้วล็อกจะแบบใครกินข้าวก็กดใครแปรงฟันก็กดใคร จะปี้ฮีดอะไรก็กดไปเถอะนะครับก็ปี้แล้วก็กดด้วยกดด้วยกดด้วยเงี้ยเงี้ยเงี้ยมันเหมือนจังหวะเธอมันเหมือนจังหวะเธอก็กดไปด้วยเงี้ยเธอก็กดไปด้วยเงี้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 ย นะ เดี๋ยวรอวันไหนไลฟ์สดก่อน จริงๆอ้าวพูดจริงนะเอากดเลยต้องกด นะครับยังไง ชอบให้กดจริงๆนะฮะเดี๋ยว28เดี๋ยวเจอกันนะฮะ5 นิ้วแล้วพี่กดยังไงกด5 นิ้วไงเนาะ นี่กด แม่โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว เป็นไง อาจารย์เบียร์มาไหนครับมาวันที่28ครับช่วงประมาณ6 โมงแต่ว่าเดี๋ยววันที่28เนี่ยผมอาจจะขึ้นเร็วหน่อยนะครับประมาณ4 โมงเพราะว่าผมยังติดค้างลูกค้าเมื่อคืนนะฮะเดี๋ยวเราจะแก้ตัวให้ลูกค้าเมื่อคืนเนี่ยนะฮะมาวันที่28นะครับเพราะว่าโอ้เมื่อวานแบบเล่นกันสนุกเกินไป นะครับเกินไปเดี๋ยว28เดี๋ยวมาแก้ตัวให้ นะครับเดี๋ยว26กลับมา27ขออยู่กับครอบครัวก่อนแล้วก็28เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดกันนะครับมาไลฟ์สดกดกันนะครับ ออยสี ออยสีไปเฉยๆไม่มีอะไรขายได้ไหมเธอต้องขายข่าวให้ฉันเว้ยออยสี เธอต้องขายข่าวให้ฉันไหนเล่าซิเล่าซิมีอะไรให้ฟังบ้างไหนเล่าซิหลังไมค์ไหนเล่าซิ ยังไง ยังไงดราม่ายังไงออยสี เธอต้องสู่ลูกกับฉัน ออยสีเธอต้องบอกฉันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะเราแบบใส่ใจ นะอย่าลืมนะออยสีเธออย่าลืมฉันนะเฮ้ย มีอะไรเดี๋ยวเมากัน <laughs> นะครับผมบางสิเนี่ยนี่กำลัง จะไปทำผมอยู่นะแก่แล้วฮะอายุ41แล้วตามวัยแต่ไม่เป็นไรเรามีเทคโนโลยีการปลูกผมเรามีเทคโนโลยีการกินไว้สบายเรื่องผมอะสบายอยู่แล้ว นะจ๊ะอันนี้มาบอกกันว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์23 24 25 26 27 23 4 5 6 27 5วันไม่ได้เจอกันให้ทุกคนเตรียมสตังค์ก่อนไปใจไลฟ์กูวันกูวันแล้วกับคนบ่มีตังค์บ่มีตังค์ไปเตรียมสตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยพ่อค้าแม่ค้ากันไปใจไลฟ์กูวันเดี๋ยวคนบ่มีตังค์แล้วก็ยุ่งเนอะไปแล้วไลฟ์สิ้นเดือนโดยโอ้ม่วนแต่นะไปเตรียมสตังค์ก่อนไปขายข้าวขายของก่อนแล้วค่อยมาเอฟกันกูกอ ไปเอาสตังค์ก่อน5วันนี้ไปหาสตังค์กันเนอะแล้วค่อยมาซื้อของกับหมู่เฮาเนอร์นานจังเลย28เดี๋ยวก่อนนะเธอ แค่5วันเองเหงาดิเดี๋ยวไงให้เหงาให้แบบวิคิดถึงกันบ้าง เหมือนเวลาแบบว่าจีบสาวไงให้มีคิดถึงเว้นระยะเว้นระยะเดี๋ยวมาแล้วก็เต็มที่ให้เวลาให้พักผ่อนก่อนเพราะบางคนมันนอนดึกไงนอนดึกบางครั้งแบบต้องทำงานเก็บตังค์เพื่อมาเอฟของเราก็ต้องให้โอกาส คนที่ลูกค้าแม่ค้าหรือคนเจ้าของแบรนด์เนี่ยได้เวลาเตรียมตัวได้เวลาเอฟของถูกต้องไหม แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะเห็นไหมพอสิ้นเดือนเสร็จปุ๊บก็ซื้อได้เลย เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเนี่ยคือตอนนี้อยากไลฟ์หรือเปล่าอยากไลฟ์ขายหมูกระทะก็คือกูจะนั่งแดกกับว่า จะนั่งกินด้วยกันนะแล้วก็ไลฟ์ขายของหมูกระทะ ถ้าใครทำไปว่าเลียนแบบฉันหยอกหยอกหยอกทำไปเลยครับถือว่าช่วยกันนะครับไลฟ์ขายหมูกระทะไลฟ์ขายส้มตำมาตำกันเลยนะครับไลฟ์อาหารเหนือเป็นคนเมืองเนี่ยอย่างคนเมืองแบบมาไลฟ์ขายของแบบอย่าง เนี่ยอยากกินชอบของกินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเชื่อไหมกูว่าเดี๋ยวต้องมีก๋วยเตี๋ยวมา ตั้งร้านเป็นจริงเป็นจัง ร้านก๋วยเตี๋ยวส่งออนไลน์อย่างเงี้ย ขนมเอยอะไรเอย เดี๋ยวมาหมด ดูแล้วถ้าจะมาแน่นอน มาแน่นอนนะฮะ มาแน่นอน นี่ อยากไลฟ์ของกินใช่ไหม ใช่ อยากไลฟ์พวกหมูกระทะอย่างเงี้ย อยากลอง คือที่ผมบอกคืออยากลองไลฟ์หมูกระทะดูซิกูจะขายได้ไหม ไลฟ์หมูกระทะ ไลฟ์ไส้อั่ว ไลฟ์ข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยว ไม่ใช่หรอก อยากกิน <laughs> อยากกิน เลิศ อาหารเจ เออ ช่วงนี้อาหารเจก็ได้นะ อาหารเจก็ได้ ก็ได้ อาหารเจก็ได้ น่าลองกินดู ทุเรียน ทุเรียนก็ได้ ทุเรียนก็ได้ อยากลองไลฟ์ดู ทุเรียนก็ได้ อยากลองดู ลองไลฟ์ทุเรียนอะไรเงี้ย ได้ ก็ไลฟ์ได้หมดนะ ไลฟ์ขายของช่วยคนอื่น อะไรแปลกๆ เนี่ย อยากลองไลฟ์ดู รับพวกกรอบรูปไหมครับ ได้นะ พวกกรอบรูปก็ได้นะ จริงๆ กรอบรูปก็ได้นะ เออ ไม่มา คือต้องให้เจ๊ติ่งเนี่ย พักผ่อนบ้าง เมื่อคืนกว่าจะกลับ ไอ้สัตว์ตี 2 แม่เมา แม่กูเมา แม่กูเมา กว่าจะกลับตี 2 เรียบร้อย ทีมงานหลับ หลับที่สตู ไม่ไปไหนแล้ว เมาเสร็จแป้ง โอ้โห หลับม่วน โอ้ย เมา แม่เมาเมื่อคืนเลยแบบ ไอ้ที่แก้วแกน่ะ ได้เห็นแก้วแกสีชมพู สี ไอ้นั่นแหละ ย้อม ย้อม บิ้ว บิ้ว หน้าแดงๆ แป๊ดๆ ด้วย ตลกมาก ตลกจริงๆ เดี๋ยวมีปุ๋ย ปุ๋ยก็สั่งมาได้ ปุ๋ยได้มาเลยปุ๋ยเนี่ย เดี๋ยวสนุกแน่นอน สนุกแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวรอวันที่ 28 ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน คือแง่คือหาใครหลับ หาใครหลับ หลับมากี่ชั่วโมง ต่อเจ๊าตื่นประมาณ 6 โมงกึ่ง ขับรถมา ใครหลับ บ่ใจ้ใครหลับ ใครนอน ใครนอนตั๋ว